หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าครูคะมันจะเสกได้จริงไหม
ดูนะฮะ
ครูบอกแล้วนะคะมาท้าพิสูจน์กับครูเล่นๆอ่ะเรามาท้ากันเล่นๆนะ
ครับ
ซื้อน้ำหอมไปหนึ่งขวดราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรี
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี
ทำตามที่ครูบอกทุกอย่างแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ครูพูดจริงหรือไม่จริงแล้วค่อยตัดสินโอเคไหมอย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้อย่าเพิ่งด่าโอเคไหมคะโอ้ยนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งด่าเก็บปากไว้เพราะเดี๋ยวพอได้จริงแล้วด่าไม่ออกแล้วอายตัวเองเก็บปากไว้ก่อนนะคะนี่คือน้ำหอมมีสองกลิ่นนะคะอันนี้คือ
ดูฮะ อันนี้ของซากุระครับ
ซากุระอยู่นี่
นี่ก็ซากุระครับ
โรส
เอารถเหรอ
ตา
เอาเหรอ
นี่ตานี่
เอาแว่นดูสิ
ใครง่วงนี่ใครง่วงนี่อ่ะ
อันนี้โรสนะฮะ
อันนี้ซากุระค่ะซากุระจะสีชมพูโรสจะสีแดงนะคะเสร็จแล้วค่ะอะไรคือชีพจรของเราอุ้ยวันนี้ใส่เสื้อเปิดคอกว้างนะเมื่อก่อนเคยกล้าเหรอดูดิดิแผลใหญ่บลืดบลืดบลืดเลยอ่ะ
ครับ สีแดงนะฮะ ขอเป็นข้อมือก่อนแล้วกัน ขอขอเป็นข้อมือนะครับ
อ่ะ นะคะเอาสร้อยปิดอ่ะมาดูนะคะทุกคนแบบนี้
ชีพจร ดีนะฮะดูนะฮะ
นี่คือชีพจรอ่า
ดูนะฮะ อย่ากระพริบตานะครับผม
ปึ๊บอย่างนี้นะคะเราก็วนพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเอาสามรอบก่อนก็ได้นะนะคะ
เปิบ ครับ
พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือแล้วก็กิ้ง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 แบบนี้ทุกคนกิ้งอ่ะพี่ทำให้ดูเร็วกิ้งเยอะเยอะเยอะแล้วก็ถูแบบนี้เนี่ยเนี่ยแล้วก็ถู
อ่า แล้วก็มาดูก่อนมันลดหรือยัง ถ้ายังก็ถู
อยากถูอีกถูอีกดูก่อนอุ้ยลดไปนิดเดียวถูไปอีกค่ะถูถูถูเสร็จแล้วค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเขาเป็นน้ำมันซึ่ง
ถูเข้าไป ครับ โอ้โหหอมมากอะ
น้ำหอมที่เป็นหัวน้ำหอมเราสามารถถูเสื้อถูคอถูผมได้นะคะได้หมดเลยนะคะอ่าประมาณนี้ผมก็จะหอมเป็นนางงามผมหอม
ถูได้เลยหมดเลยฮะ ถูได้หมดเลย เป็นสูตรอโรมาเทอราปีนะฮะ
ใช่เวลาถูผมก็อย่าไปถูตรงอ่าตรงตรงโคนผมอย่าให้โดนโคนผมเด็ดขาดเพราะว่าโคนผมเราอะค่ะมันกินอาหารได้มันจะกินก็มันจะกินสมุนไพรดีกว่าอย่าให้เขาไปกินน้ำหอมเพราะฉะนั้นเอาไว้ตรงประมาณแบบนี้ได้นะคะผมจะหอมเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นทุกคนอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากได้ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนพุทธคุณก็บอกเลยฉันโชคดีฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยผัวรักผัวหลงเงินไหลมาเทมาเงินมาทุกที่ทุกทางแล้วแต่คุณพูดแต่ถ้าเกิดเป็นคนพุทธลองท่องคาถาสามสามครั้งที่ครูบอกหลังจากนั้นทุกคนฟังให้ดีนะคะถูให้ทั่วตัวนะคะแล้วก็บอกเลยว่าฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงนะคะฉันตัวหอมฉันแข็งแรงฉันเดินไปไหนก็เป็นที่รักอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วทุกคนคะหลังจากนั้นให้ดูจากที่คุณใช้น้ำหอมตั้งแต่คุณใช้น้ำหอมให้คุณจับตาดูเลยจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณจะได้ลูกค้าเพิ่มคุณจะได้เงินมาแบบงงๆคุณจะถูกหวยคุณจะอะไรก็ตามที่เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นคนเป็นสิ่งที่ดีจะค่อยๆไหลมาเมื่อไหร่ที่คุณจับพลังงานการไหลนี่นี่นี่บอกคีย์ใหญ่ๆเลยนะนี่บอกคีย์สำคัญมากนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่ามีพลังงานบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นลูกค้ามาเพิ่มหนึ่งคนมีคนซื้อสินค้าคุณหนึ่งคนสามีให้เงินคุณเพิ่มจับสัญญาณนั้นให้ได้ค่ะเฮ้ยกูได้แล้วหนึ่งไปจดเลยค่ะไปจดหาข่าวดีให้เจอแล้วจดพอคุณจดได้หนึ่งอย่างคุณไม่ต้องห่วงค่ะไม่นานคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืนสี่ร้อยเก้าสิบสิบเก้า
อืม อธิษฐานนะ อธิษฐานขอ อ่า ครับ อืม
ถ้าคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณ แล้วคุณห้ามด่าห้ามพูดว่าไม่จริงไม่ใช่ เพราะเราบอกคุณหมดเปลือกเลยนะคะแต่ถ้าคุณทำมาจับตาดูค่ะว่ากว่าน้ำหอมจะหมดคุณจะได้เงินเท่าไหร่คุณจะมีความโชคดีกี่อย่างจดมาเลยค่ะนะคะ นี่คือแบบ อยากให้คุณพิสูจน์นะคะเราแค่มาพิสูจน์ไปด้วยกันโอเคไหม ทุกคนคะก็ไม่รู้สินะมันลดไปแค่นี้ค่ะ <laughs> มันรับไปเจ็ดแปดหลักไปแล้วอะค่ะก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงสินะนะคะก็มาจากทุกทิศทุกทางเลยนะคะดอกแบบโอ้โหอย่าให้เศษเยอะเอาเป็นว่ามันลดแค่นี้ค่ะมันรับไปเจ็ดแปดหลักแล้วอะค่ะลดแค่นี้แล้วแต่เลยว่าคุณจะจดได้กี่อย่างนะคะแล้วมาดูกันค่ะน้ำหอมหมดขวดคุณจะได้เท่าไหร่จ่ายสี่เก้าเก้าอาจจะรับเท่าไหร่เหมือนที่เมื่อวานใครบอกนะหนูจ่ายไปสี่เก้าเก้าหนูรับมาสี่แสนเก้า ทุกคนถ้าอยากได้แบบเขาก็ลองเชื่อแบบเขาดูเขาไม่มานั่งมโนนะคะเขาได้จริงโอเคนะสำหรับวันนี้
ครับผม
ใครซื้อสี่เก้าเก้าส่งฟรีมาเข้าซูมกับเราฟรีนะคะมาเรียนซูมฟรีเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จหลักสิบล้านหลักร้อยล้านหลักพันล้านหรือคนที่เข้ามาแป๊บเดียวได้กำไรหกหลักเจ็ดหลักแบบนี้ค่ะ
ครับมาติดตามนะ
มาติดตามได้บ้านได้รถเป็นแม่บ้านแล้วมีบ้านมีรถเป็นแม่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนทำงานประจำจับเงินล้านจากออนไลน์อย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนคิดว่ามูลค่าคอร์สเท่าไหร่ตัวเป็นๆเลยนะแล้วมาให้คุณถามต่อโอเคไหมสี่เก้าเก้าค่ะซื้อกับใครก็ได้ไม่ต้องซื้อกับครูครูไม่มีค่ะครูไม่มีเลยบอกตรงนี้แม้แต่ขวดเดียวมาล็อตที่สี่หมดแล้วค่ะไม่พอขายอีกแล้วไปถึงครูพี่ปั่นพี่ลุงหมดเกลี้ยงตับนะคะที่ครูไม่มีเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนอยากได้ไปถามเอากับ
พี่น้องนพเก้าทุกคน
พี่น้องนพเก้าทุกคนนะคะสี่เก้าเก้าส่งฟรีแล้วมาเรียนซูมด้วยกัน
ครับ